กราบสวัสดีสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องฟ้าฟ้าปากปลาแดกคือเก่าพี่น้อง เป็นหยังคือว่าปากปลาแดก เอาซื่อนี่แหละมันจังเป็นตาแซ่บ <laughs> ขออนุญาตหลายๆพี่น้อง ขออนุญาตนำเสนอในเรื่องของการศึกษา เนื่องจากว่ามันบ่เจ็บใจในคลิปก่อนนะนะ ที่มีพ่อใหญ่หนึ่งเรามาคอมเมนต์ไว้ว่า คนลาวนะผู้ใดที่ส่งลูกส่งหลานไปเรียนอยู่ไทยนะคือคนที่ขายชาติแล้วว่ะเออ เป็นคนบ่ดีว่าซั่นซะ เออ ในความในความเห็นของเราผู้เดียวนะบ่เกี่ยวคนลาวคนอื่นเด้อ แล้วข้อยก็อยากเชิญเรามาเบิ่งเนาะในคลิปนี้ ว่ายังมีคนลาวอีกหลายๆคนที่เขาหัวทันสมัย อ่า เขามีความคิดก้าวหน้าบ่ได้อยู่ในกะลาแลนเนาะ ขออนุญาตยืมคำศัพท์ของ เอฟ ซี มาใส่ในกะลาแลนดินแดนแห่งกะโปะมะพร้าว <laughs> ท่านบอก เออสรรหาคำเว้ามาใส่เนาะทุกคน อ่ากะลาแลนก็คือดินแดนแห่งกะโปะมะพร้าวคือคือเขาเจ้าอ่ะ อ่า มีความคิดความอ่าน มีสมองสติปัญญา อืมบ่แม่นว่าเขาเจ้าสิอ่า ขายชาติทรยศบ้านเมืองก็คือเขาเจ้าพยายามหาความรู้ใส่โตของเจ้าของเองเพื่อหยัง เพื่อตัวเองมีความรู้ความสามารถแล้วก็กลับมาพัฒนาประเทศชาติเจ้าของเอง เออ ในคลิปนี้แอดมินสิขออนุญาตนำเสนอในเรื่องของคนลาวที่ว่าไปศึกษาอยู่ไทย ในหั้นบ่ได้มีเพียงแต่นักศึกษารุ่นระดับปริญญาตรีเดะ มีฮอดปริญญาโท ปริญญาเอก บางคนจบอยู่ลาวแล้วไปต่อเอกต่อโทอยู่ไทยพู้น อื้อ มีบ่อึดเนาะ คันสิมีผู้บ่ไปเรียนต่อ ผู้บ่เรียนหนังสือก็สิมีแต่พ่อใหญ่มนุษย์ถ้ำนั่นแหละผู้เดียวอะ อันขาประจำข้อยหั้นนะ ข้อยบ่ได้เว้าผู้อื่นเด้อ <laughs> อันพ่อใหญ่มนุษย์ถ้ำขาประจำข้อยอันนี้นะ เชิญเลามาเบิ่งเนาะ ในคลิปนี้ก็บ่เว้าหลายยายห่างทุกคนอยากให้ไปเบิ่งนำกัน แอดมินหยิบยกมาฝากเนาะ เป็นมหาลัยแห่งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ่าชื่อว่า มอแม่โจ้นะ มหาลัยเนาะ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ อยู่เชียงใหม่แม่นบ่พี่น้อง พอดี เอฟ ซี น้องฟ้าเพิ่นก็ได้ส่งมาให้เนาะข้อมูล น้องฟ้าก็เลยสิเอามาให้ทุกคนเบิ่งในหั้นว่า คนที่เขาไปเรียนไทยน่ะ เขารู้สึกจั่งใด เขาเว้าภาษาไทยพร้อม เออ ข้อยยังบ่รู้สึกว่าเขาเจ้าขายชาติเลย ข้อยรู้สึกว่ามันเท่ บ่เชื่อไปเบิ่งนำกัน
ผมเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาชมรมนักศึกษาลาว
ครับ
แม่โจ้ครับศิษย์เก่า
เอ่อหมายถึงว่าคนจากประเทศลาวมาเรียนที่นี่
นักศึกษาลาวมีเรียนทั้งปริญญาตรีโทเอก เราตั้งเป็นชมรมนักศึกษาลาวแม่โจ้
มีชมรมอีก
แล้วมีบางคนที่จบก็กลับไปตั้งเป็นชมรมศิษย์เก่าแม่โจ้ลาว
โอ้ มีแม่โจ้ลาวอีก
อยู่ที่ประเทศลาว อย่างง่ายๆตอนนี้เนี่ย ที่ประธานชมรมเนี่ยเป็นปลัดกระทรวงเกษตรลาว
อ๋อเหรอครับ
เป็นปลัดกระทรวงเกษตรและตอนนี้ต่อปริญญาเอก เดือนหน้าท่านจะมาเพราะท่านติดอบรมอยู่ที่จีน ท่านจะส่งเงินมาให้น้องๆช่วยกัน อันนี้คนลาวหมด
นี่เหรอ
นี่ครับห้าสิบกว่าคนที่มาเรียนที่ แม่โจ้นะครับ
เข้ามาเรียนยังไงฮะวิธีการคือสอบหรือยังไงผมไม่เข้าใจ
ห้าสิบกว่าคน
หนึ่งได้แม่โจ้รับสมัครเขาสมัครตรงมาที่เราก็มีนะครับและก็ได้ทุนรัฐบาลไทย
ครับ
มาส่งรัฐบาลไทยก็ส่งให้มาเรียนที่แม่โจ้ โดยกระทรวงการต่างประเทศ
โอ้โห
ทั้งทั้งตรีทั้งโททั้ง
ส่วนใหญ่จะเป็นโทเอก
โท
แต่ปริญญาตรีนี่จะมาส่วนตัว
มาต่อตัว
เงินส่วนตัวครับ
ถ้าต่างประเทศเขามาเรียนบ้านเรานี้เขาต้องใช้วุฒิอะไรยังไงครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะถ้าถ้าลาวต้องใช้วุฒิม เจ็ด ถ้าเรียนสี่ปี
อ๋อ
หรือบางคนถ้ามาเรียนสองปีต้องจบปวส เอ้า ปวส
อ๋อ
เขาก็เหมือนเหมือนกันกับเราครับ
เทียบวุฒิได้อีก
เหมือนกับเรา
แต่ลาวเขาเรียนจบมเจ็ด
สุดยอดเลยพี่น้อง
มาจากสวรรณเขตสปปลาวครับ
อ้ายพอคนสวรรณเขต
แต่ว่า
จังหวัดแขวง
แขวง
ลาวครับ
รู้สึกว่าเท่
อยู่โอ้อยู่ทางอีสานของเราใช่ไหมครับ
ครับ
อ
คือจบื
ม
จบจากลาวมาเรียนระดับ
เท่ซะเหลือเกิน
มาต่อแม่โจ้ระดับไหนครับ
คนสวรรณเขต
ปริญญาโท
ปริญญาโท
สัตวศาสตร์และเทคโนโลยีครับ
สัตวศาสตร์
โอ้ย
เรามาอยู่เมืองไทยเป็นไงบ้างครับ
สายนี้ข่อยมักเลย
โอ้ถ้ามาเรียนอยู่ที่นี่ก็ถือว่ามีความอบอุ่นดีครับ
ครับ
อ่านิสัยของคนที่นี่ก็จะเอื้อเฟื้อเหมือนกันกับที่ลาวครับ
นี่เป็นแม่โจ้รุ่นอะไรฮะ
แม่โจ้แปดแปดครับ
แปดแปดใช่ไหม
แต่ครับรับน้องปีที่แล้ว
รับน้องปีที่แล้วนะอ่านี่แหละครับนี่แหละครับ
อือหื อ
อ่ามาจากจำปาสักครับ
จำปาสัก
จำปาสักก็คือจังหวัดหนึ่งใช่ไหม
แม่นครับ
อ่าแมนแล้วอ่า
<laughs> อ่า
รุ่นรุ่นอะไรครับแม่โจ้รุ่นอะไรครับ
รุ่นแปดแปดครับ
แปดแปดเหมือนกัน
ครับ
มาเรียนปริญญาโทเหมือนกันใช่ไหม
ครับครับ
สัตวศาสตร์นะฮะทำไมถึงเลือกเรียนสาขานี้ครับ
ต่อยอดเพราะว่าฐานก็เรียนเกี่ยวกับด้านการปศุสัตว์มาอยู่แล้วครับก็เลยมาต่อยอด
อ๋อ
แม่น
เพื่อเพิ่มความรู้
ครับ
สัตวแพทย์เนาะภาษาลาวอ่ะ
ชื่อชื่อสมจันทร์ค่ะ
สมจันทร์
ค่ะ มาจากแขวงหลวงพระบางค่ะ
พูนหลวงพระบางก็มี
มาเรียนอยู่ สาขาการจัดการและพัฒนาทรัพยากรค่ะ
มาเรียนที่นี่สนุกไหม
อุ้ย
ค่ะสนุกเพราะว่าการสื่อสารภาษาอะไรมันก็ไม่ต่างกันฟังกันรู้เรื่อง แล้วก็เข้าใจ
รุ่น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 อะไรฮะ
รุ่นเดียวกันกับ
รุ่นเดียวหมดเลยทั้งหมดนี้
ค่ะ รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันนะ
ค่ะ
โอ้โหแล้วได้รับน้องไหม
ได้รับค่ะปีที่แล้วได้รับน้องค่ะ
ได้รับน้องนะสนุกไหมสนุก
ค่ะ สนุกไม่เคย ไม่เคยได้ประสบการณ์แบบนี้ เป็นครั้งแรกในชีวิตที่มารีรับน้องแบบนี้ค่ะ
อ่า ครับ
ชื่อรัตนาค่ะ
รัตนา
มาเรียนอยู่ที่สาขาภูมิสังคมอะค่ะ
ภูมิ
เดี๋ยวขออนุญาตขัดจังหวะหน่อยหนึ่ง แอดมินเห็นคนลาวที่ไปเรียนไทยแล้วเว้าไทยได้ แอดมินบ่รู้สึกว่าเขาเจ้าขายชาติเลยเดะ แอดมินรู้สึกว่ามันเท่ แล้วก็สายการเรียนของเขาเจ้าน่ะ มันมีประโยชน์ มีประโยชน์หลาย อู้เอาไปต่อยอดได้หาเงินหาคำได้อยู่ทางเมืองลาวพร้อม ฟังต่อพี่น้องฟังต่อ
สังคมรุ่น
รุ่นรุ่นไม่โจ้
ครับ
อ๋อรุ่นแปดแปดเหมือนกัน
อันนี้อันนี้เหมือนหมดเลยอ่ามาเรียนปริญญาโทใช่ไหม
แปดแปดเหมือนกันเลยค่ะ อ๋อใช่ค่ะ ก็สนุกสนานเพราะว่าได้ลงพื้นที่บ่อยแล้วก็ได้ไปแลกเปลี่ยนบทเรียนเยอะได้ได้ความรู้เยอะ
รุ่นนี้หน้าตาดีทั้งรุ่น
พูดเหมือนมั่นใจเลย
อืม
มีใคร
เป็นตาม่วนเนาะพี่น้อง
มีใครเคยยืนยันหรือเปล่า ยืนยันเอง ไม่เป็นไร เรามั่นใจตัวเองก็พอแล้ว มีเสื้อแม่โจ้ลาวใช่ไหมอ๋อได้รับทุนมา ทั้งหมดนี้เป็นทุน
ของรัฐบาลไทย
อ๋อไทย
ไทยก้า
ไทยให้ทุนไป
ครับ
ให้ให้ค่าเรียนค่าที่อยู่ที่กินที่พักหรืออะไรทั้งหมดเลยไหมทุนร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยสปปลาวนะครับ
อือหือ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณครับ สบายดีครับ
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้แม่นเพิ่นได้ทุนนะจากทางรัฐบาลไทยเนาะอ่าโดยผ่านกระทรวงการต่างประเทศเป็นผู้ส่งมาเนาะพี่น้องเนาะเออก็ถือว่าสุดยอดเลยแหละก็สายการเรียนของแต่ละคนนะคือเป็นสายที่ข่อยปลื้มเลยเนาะเออเรื่องสัตวบาลสัตวแพทย์แพทย์อิหยังนี่นะเกี่ยวเฮ็ดเกี่ยวกับสัตว์นะมันมันสำคัญหลายในมุมมองของข่อยนะข่อยคิดว่ามันสำคัญหลายเพราะว่าสามารถไปต่อยอดได้อ่าอยู่ลาวนี่ยังขาดแคลนในเรื่องของสัตวบาลเนาะหรือสัตวแพทย์นั่นแหละอ่าฝีมือนี่ก็อันผู้ที่จบมาแล้วนี่ก็ถือว่าโอเคนะตามที่ข่อยเคยเห็นตามเขตบ้านนะคือเขาเจ้าช่ำชองเนาะคือคล่องแคล่วว่องไวหั้นนะในการจับสัตว์ในการฉีดยาวิเคราะห์เอออิหยังเขาเจ้าก็คือเรียนจบมาแล้วสามารถรักษาสัตว์ได้ว่าซั่นซะแต่ถ้าว่าปัจจุบันนี้มันก็ยังมีน้อยเนาะทุกคนเนาะและแอดมินเองก็อยากส่งเสริมเป็นกำลังใจให้ทุกคนน่ะไปเรียนหลายๆเอาความรู้กลับมาพัฒนาบ้านเจ้าของเอง อันแล้วก็แอดมินก็บ่คิดเลยว่า การที่ไปเรียนอยู่ไทยไผก็ตามนะแอดมินบ่คิดว่ามันสิเป็นการขายชาติหรือว่าการด้อยค่าประเทศเจ้าของเองแอดมินเห็นว่ามันคือโอกาสและเป็นสิ่งที่ดีที่เขาเจ้าไปศึกษาร่ำเรียนเอาความรู้เขากลับมาพัฒนาประเทศเจ้าของเองซึ่งบ่คือกับคนบางคนเนาะอ่ามองแต่ด้านลบๆนะให้มองบวกเข้าไว้นี่เด้อเออเพราะว่าคนอื่นน่ะเขาไปฮอดไกลแล้วเขาบ่ได้อยู่ในกะลาแลนแล้วเนาะอ่าสำหรับเจ้าเนาะพ่อใหญ่เนาะข้อยฝากไว้ท้ายคลิปเด้อมันสิจบแล้วข้อยสิลงฮ้านแล้วสำหรับเจ้านะกะลาแลนคือสิเป็นดินแดนที่สุดยอดของเจ้าแล้วเนาะไปไสบ่ได้ละเจ้าฉะนั้นแล้วเจ้าบ่ต้องมาแบบอ่าบูลลี่คนอื่นหรือว่าเหนี่ยวกักขังหน่วงเหนี่ยวจิตใจผู้อื่นดอกเนาะคนอื่นเขาไปได้ดิบได้ดีก็ให้เขาไปเปิดโอกาสให้เบิดซุคนเนาะอย่าไปเว้าทับถมกันว่าเขาขายชาติเขาด้อยค่าประเทศเจ้าของเองบ่ว่าจะเป็นคนลาวอ่ายูทูบเบอร์อิหยังคือกันหั้นนะเขาใส่หัวคลิปเขานั่นนู่นนี่เป็นภาษาไทยมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ว่าเขาก็เรียนรู้ไปแต่ละมื้อบ่มีผู้ใดเก่งมาแต่ท้องแม่ข้อยเชื่อว่าจั่งซี้ทุกคนมันมีผิดพลาดแล้วก็มีการฝึกฝนเท่านั้นมันจั่งสิชำนิชำนาญได้ฉะนั้นแล้วถ้าเราบ่มีความรู้เราก็เรียนรู้ก็แค่นั้นเนาะพี่น้องเนาะในสิ่งใดที่เราบ่รู้บ่หมายความว่ามันบ่มีสิ่งใดที่เราบ่เคยเห็นบ่หมายความว่ามันบ่เป็นจริงเนาะพี่น้องฉะนั้นแล้วเราต้องเรียนรู้หลายๆอ่านหลายๆเบิ่งฟังผู้อื่นเขาไว้เบิ่งว่าเขาเฮ็ดจั่งใดเขาเว้าจั่งใดอย่าฟ้าวสักแต่ด่าเออจักหน่อยสิมาต่อในคลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้พอแล้วส่ำนี้ก็สิพอได้เห็นแล้วเนาะพ่อใหญ่เนาะพ่อใหญ่กะลาแลนนั่น เออ เจ้าก็สิได้เห็นแล้วเนาะว่า มีแต่เจ้าคนเดียวหั้นแหละยังอยู่ในดินแดนแห่งสิ่งที่สุดยอดสำหรับเจ้าเนาะ คนอื่นเขาไปไกลแล้ว อันนี้ก็คือข้อยหยิบยกมาฝากก็คือ อ่า หลายคนน่ะ เขาบ่ได้ย่ำอยู่จุดเดิม เป็นไปเรียนจบมาแล้วเป็นระดับหัวหน้าหัวตาบ่แม่นสิคือเจ้าเนาะว่าไปเรียนอยู่ไทยมา มารับใช้ประเทศลาวบ่ได้เด็ดขาด ก็แม่นแหละเจ้าอยู่แต่ในกะโปะมะพร้าวบ่รู้จักขี้หนังดากอิหยัง เออ เขาเรียนมาได้เป็นฮอดอิหยัง <laughs> เออปลัดกระทรวงเกษตรเพิ่นว่า เออบ่เห็นบ่เขาเว้าพู้นเรียนจบมาแล้วได้เป็นฮอดหัวหน้าพู้นอืมกระทรวงกสิกรรม และป่าไม้ อืม มีแต่เจ้าแหละ อยู่ในกระโปรงผาวต่อไป มันสุดยอดแล้วสำหรับเจ้าออกมามันก็บ่คือดอก <laughs> ขอลาลงหาแล้วเด้อพี่น้องสำบายดีเบิดซุคน.